สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ วันพุธนะคะ เดินทางอีกแล้วนะคะเจ้าสาว สาวสวยเดินทางอีกแล้วนะคะนางแบบประจำมดนะคะ <laughs> นางแบบประจำมดนะคะ สีสันเลิศมากเลยนะเราวันนี้น้องๆ หิวข้าวก็หิวนะคะพี่กิน บรรยากาศดีมากนะคะ ทำภาพแบบนี้สวยมากเลยวันนั้นทำแล้ว เนี่ย ยึดภาพแบบเนี้ย
อืม
มันได้เห็นข้างทางไง
อืม
พี่น้องเอ้ย กี่ grader นะวันเนี้ย4 grader เหรอ
อะไรสิ
ไหนดูตรงไหน กี่องศาไงไหนดูตรงไหน
อ๋อ เจ็ดมันอยู่ตรงนั้น
อ๋อ7 องศานะคะ snow มื้อนี้หมอกพี่น้องเอ้ยประเทศนอร์เวย์นะคะ หมอกนะคะ เห็นไหมคะ ข้างทางเห็นไหมคะ หมอกนะคะ หมอกเยอะนะคะ วันนี้ ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึงมาดามไหมคะ คิดถึงมาดามน้องไหมคะ มาดามพี่ไหมคะ อาจจะ20 นาทีกันพี่น้องเอ้ยวันนี้บรรยากาศดีมาก แล้วก็สีสันเสื้อสีชมพูกับสี เรียกสีอะไรเนี่ย
สีปูน
น้ำตาลเข้มนะ
สีปูน
สีปูนสี สีเงามากเพิ่นว่า
สีปูนแดง
สีบานเย็นแล้วก็สีปูนแดงนะคะ วันนี้จะเดินสายอากาศ ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับมาดามนะคะ บอกไว้ก่อน <laughs> ใจมันสู้นะคะ
ขับรถระมัดระวัง
ขับรถ คุณป๋าห่วงมากเจ็ดบอกให้เจ็ด
ถนนลื่น
ขับรถ forsiktig forsiktig
เออ
เขา forsiktig บนหันละเขาสนับเขาขับดี
ถนนลื่นมาก
เขาขับถนนลื่นนะคะ คุณป๋าวันนี้ไม่รู้เป็นไรห่วงเรามากมาก
ขับ ช้าๆเออ
มาใส่เสื้อให้ ใส่เสื้อให้แล้วรองเท้าจะมาใส่ให้เอาหมวกใส่ให้โอ้สงสารแก
อ๋อ
ทำดีมากเสื้อก็ดึงใส่หมวกให้เรา
เอาทำไมตื่นเช้าอ่ะวันเนี้ย
เอาก็รู้ว่า
คุณป๋า
เราจะไปก็มาเตรียมของอะไรไปให้ไปกินอะไรให้เจ็ดเอาเตรียมไว้ยังจะเอาไปส่งรถให้
อ่า อ๋อ
เป็นอย่างงั้นแกจะเป็นสุภาพบุรุษ
อืม
จะไปไหน อันนี้ไหนของเกตใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะไปส่งรถให้เขาแล้วของกินอยู่ในตะกร้าใช่ไหมเอาแอปเปิลไปให้กินจิตนาด้วยสัก
เออ
3-4 ลูกเนาะ
เออ
ดูสิเนาะ ก็ดีไปหมด ดีไปหมดมันถึงเป็นแบบนี้ไงมันถึงทิ้งกันไม่ได้
อืม
คนเรามันความดีเนาะ มันความดีแล้วก็เราอยู่ด้วยกันนาน
อืม
แล้วความผูกพันเรามีน่ะเจ็ด
อืม
ไม่ว่ายังไงฉันก็หนีไม่ได้ และวันนี้ที่คุณย่าก็ไม่สบายด้วยนะคะ เข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว คุณย่าเรา
เหรอความดัน
แกกินน้ำมะพร้าวแล้วแก อ้วกแกอ้วกแกวิงเวียน
อ๋อ
แกมันเป็นไม่สบายอยู่แล้วเนาะ
อืม
บางคนก็แพ้น้ำมะพร้าวอ่ะมะพร้าวหอมอ่ะ
ไม่ได้แพ้หรอกร่างกายไม่ดีถ้าอ้วกอ่ะถ้าอ้วกต้องรีบเลย
เนี่ยก็แกกินอาหารอะไรแกก็อ้วกไง
เออเนี่ย
แกก็ไปโรงพยาบาลบ่อยๆไง
ร่างกายไม่ดีแล้ว
นั่นแหละแกไปโรงพยาบาลบ่อย
ร่างกาย มันไม่รับอาหารไง
ๆนั่นแหละแล้วแกก็ไปโรงพยาบาลเข้านอนโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์น่ะก็รักษาตรงนี้
โอ้
เหมือนกับเพราะลำไส้ อ่ะ มีเชื้อราไง
อ๋อ
ก็รักษานอนโรงพยาบาล2-3 อาทิตย์แหละออกมาแล้วออกมาได้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ขึ้นมาเป็นอย่างนี้
เออ อ๋อ
ก็เลยห่วงอยู่นะคะคุณย่าก็ห่วงนะคะ บ้านมาดามพรพี่น้องเอ้ยนี่นะคะฟาร์ม